ล่าสุด 9 จังหวัดภาคใต้โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเข้าสู่วันที่ 6 มีข่าวดีก็คือน้ำได้ลดระดับลงเป็นจำนวนมากแล้วนะครับทำให้การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปถึงตามจุดต่างๆได้มากยิ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เห็นความจริงสุดสลดเป็นหาดใหญ่วิปโยคไปแล้วนะครับสำหรับจำนวนของผู้เสียชีวิตล่าสุดนะครับซึ่งผมก็พยายามตรวจเช็คไปที่ศูนย์สปกฉ.ซึ่งเพิ่งแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแต่ยอดผู้เสียชีวิตนั้นยังไม่สรุปออกมาอย่างเป็นทางการชัดเจนนะครับคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับจนถึงณขณะนี้นะครับนับเฉพาะที่หาดใหญ่และก็จังหวัดสงขลานะครับมีผู้เสียชีวิตช่วงน้ำท่วม85 รายแล้วนะครับ85 รายแต่การแถลงข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นเคสที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วม55 รายแล้วเคสที่ไม่ใช่สถานการณ์น้ำท่วม จำนวน30 ราย นี่เป็นตัวเลขที่อ้างว่ายืนยันมาจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ คือถ้าจะแถลงแบบนี้มันก็จะทำให้คนสับสนว่าสรุปจะนับ85หรือจะนับ55อันนี้เฉพาะที่สงขลาใช่ไหม แล้วถ้ารวมอีก8จังหวัดของภาคใต้ล่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยแถลงไปแล้วว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิต33 รายเพราะฉะนั้น อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับว่าการสรุปจำนวนผู้เสียชีวิตยังไม่นิ่ง และสปชก.ก็ยังไม่สามารถแถลงให้ประชาชนรับทราบสถานการณ์ที่เป็นความจริงณขณะนี้ได้ ส่วนจะเป็นเหตุผลเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเนี่ยไปค่อนข้างมากแล้วนะครับ สรุปยังไงกันแน่เพราะในขณะเดียวกันเราก็พยายามตรวจเช็คหลายแหล่งที่มานะครับเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ก็เพิ่งแจ้งข่าวมาบอกว่าตอนนี้ยืนยันว่ามีศพที่ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เป็นจำนวนมากนะครับ คือเป็นจำนวนมากถึงขั้นไม่ระบุจำนวนอีกแล้ว แล้วต้องใช้เวลาสำหรับการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล ก่อนที่จะยืนยันส่งคืนให้กับญาตินี่ก็อีกชุดข่าวหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามากขนาดไหนทำไมถึงไม่ยืนยัน และในขณะเดียวกันเราก็ไปได้ข้อมูลจากทีมกู้ภัยครับ กู้ภัยในพื้นที่อ้างอิงคุณอลงกรณ์บุญนาคซึ่ง อยู่ช่วยน้ำท่วมเนี่ยมาตั้งแต่วันแรกๆ เขายืนยันอย่างเป็นทางการเลยเฉพาะทีมของเขานะครับ วันนี้นำผู้เสียชีวิตออกมาได้ถึง31ศพที่อำเภอหาดใหญ่นะฮะ อันนี้กู้ภัยทีมเดียวนะครับ นำออกมาที่31มันก็เลยมีคำถามว่า31เนี่ยเอาไปบวกรวมกับ55นี้แล้วหรือยัง หรือจะต้องเอาไปบวกรวมกับ85แล้วบวกรวมกับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือยังสปกฉ.ไม่สามารถตอบรายละเอียดหรือว่าให้รายละเอียดเรื่องนี้ได้โดยให้เหตุผลว่าต้องรอการยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุข และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะผมสรุปแบบเร็วที่สุดเลยสถานการณ์ข่าวเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็เพิ่งออกประกาศผ่านทาง Facebook ตอนนี้จะเน้น Facebook เป็นหลักเลยคุณผู้ชม ต้องการแพทย์นิติเวชพร้อมกับผู้ช่วยเป็นจำนวนมาก ลงไปปฏิบัติงานที่หาดใหญ่ คือฟังแบบนี้มันก็ไม่เคลียร์นะครับกำลังจะบอกว่าปริมาณศพที่พบเนี่ยมีเยอะใช่ไหมถึงต้องการแพทย์นิติเวชมันก็ทำให้คิดไปเป็นแบบนั้น ในขณะเดียวกันเมื่อช่วงกลางดึกนะกลางดึกที่ผ่านมาสมาคมกู้ภัยสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ออกมาเปิดเผยพร้อมกับศพนิรนามคนหนึ่ง วางอยู่บนถนนแล้วก็เอาผ้าขาวเนี่ยคลุมเอาไว้ บอกว่าจริงๆหน้างานเคสดำเนี่ยเยอะมากครับมีทั้งที่ยัดใส่ตู้เย็นผูกติดกับเสาบ้านลอยอยู่ในบ้าน เราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วแต่ยังขาดแคลนถุงซิปลองไปดูครับ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มัน ความรู้สึกอะพี่นะ
ใช่
ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ
ยังมีที่ติดข้างในอีกเยอะครับ
ติดข้างในอีกเยอะครับอีกเยอะเลยแหละ ทุกคนสู้ๆครับ
นี่คือยืนยันชัดเจนด้วยคลิปวิดีโอเห็นเป็น มนุษย์คนหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วไปดูทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งมีหลายชุดนะครับลงไปในครั้งนี้แต่ก็มีหลายคนที่เสี่ยงโดนปืนยิงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่บอกว่าน้ำลดเมื่อเช้านี้หดหู่จริงๆเข้าไปช่วยเหลือไม่ทันจนบางเคสกลายเป็นสีดำหมายถึงเคสสีดำก็คือเสียชีวิตไปแล้ว เห็นไหมครับอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่านับรวมกับ55 หรือ 85 ศพเมื่อสักครู่หรือเปล่า คือมันสับสนไปหมดนะครับคุณผู้ชมเรื่องของภาวะการสื่อสารณนาทีนี้ หรือข้ามไปดูคุณจูนกัสมาซึ่งเป็นภรรยาของคุณเปิ้ลนาคอนที่ลงไปช่วยเหลือในครั้งนี้ทั้งคู่เลยนะครับ ถึงขนาดต้องนั่งเฝ้าศพของคุณลุง ที่เสียชีวิตจากมหาอุทกภัยที่หาดใหญ่ รอญาตินำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเฝ้าศพไปก็ต้องกินข้าวเติมพลังไปด้วย เห็นไหมฮะศพจะอยู่ด้านหลังที่เบลอๆนั่นแหละครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ โดยเฉพาะย้ำเลยนะที่หาดใหญ่จังหวัดอื่นๆก็มีผู้เสียชีวิตแต่หาดใหญ่เนี่ยเป็นหาดใหญ่วิปโยคแน่นอนนะครับ ส่วนยอดผู้เสียชีวิตจะไปถึงหลักร้อยหรือไม่ ก็ภาวนาขออย่าให้ไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับจนคุณศักดิ์สิทธิ์ขาวทองสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ ออกมาระบุเลยนะครับว่านี่คือภาพหาดใหญ่เหมือนกับวันสิ้นโลก คนที่เสียชีวิตก็น่าสงสารคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็น่าสงสารไม่แพ้กันเพราะต้องแย่งอาหารกันริมถนนศูนย์อพยพที่ไร้การบริหารจัดการศพคนที่ตายลอยมา วางริมถนนเสียงคนที่ร้องโหยหวนทั้งคืนภาพทั้งหมดนี้ ใหญ่เกินกว่าจะลืมคนไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็นนี่คือสิ่งที่ควรจะได้รับจริงๆหรือ ความโกลาหลที่พูดถึง เหมือนกับหนังสงครามเหมือนกับวันสิ้นโลกนะครับยังมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตัดสินใจเข้าไปในร้านสะดวกซื้อคุณผู้ชมโดยที่ก็ไม่ได้รับอนุญาตหรอกครับ เพื่อเข้าไปเอาสินค้ามากินเพื่อประทังชีวิตของตัวเองครับ คือตอนนี้มันสับสนอลหม่านไปหมดแล้ว ส่วนคนที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหวุดหวิดจริงๆนะครับเพราะหากน้ำไม่ลดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่านี้อีกหรือไม่อย่างรายงานของชุดตอบโต้ภัยพิบัติของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้นำกำลังเข้าไปช่วยเหลือที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ บอกว่า โอ้ จะไม่ร้องไห้ยังไงให้ไหวเพราะพยายามเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งมีคุณตากับคุณยายติดอยู่บนหลังคาบ้านในขณะที่ฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนักเห็นภาพก็คือคุณตานั่งกลางร่มแล้วก็ยายอยู่ในอ้อมกอดในลักษณะคล้ายกับคนหมดสติไม่ได้กินอะไรคนแก่นะครับมาหลายวันแล้วโดยจากการสอบถามทั้งสองคนติดอยู่หลังคามา3วันไม่ได้กินน้ำอาหารอาศัยแค่เพียงใช้มือรองน้ำฝนกินประทังความหิวส่วนยายก็ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ประกอบกับต้องนั่งตากแดดตากฝนแล้วก็ไม่ได้กินอาหารมา3วันแล้วนะครับชีพจรของยายนั้นอ่อนมากหมดสติไม่รู้ตัวหายใจเบาหวิวเลยนะครับจึงรีบประสานให้หน่วยเรือมารับแล้วก็พาออกไปจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดครับเห็นไหมฮะ คุณผู้ชม อ่ะทีนี้เรามาต่อกันที่ประเด็นเรื่องของการยิงปืนกันบ้าง การยิงปืนที่หาดใหญ่ในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นปริศนานะครับว่าชาวบ้านจำนวนหนึ่งทำไมถึงต้องยิงปืนไล่หลังเจ็ตสกีของกู้ภัยไม่พอใจเรื่องอะไรเดี๋ยวมาหาคำตอบกันนะครับแต่การยิงปืนที่ว่านั้นเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มีเฉพาะโซน8นะครับแล้วก็มีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนไม่ได้จำกัดเฉพาะยามวิกาลเท่านั้นอย่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็ยืนยันนะครับว่าเป็นพื้นที่โซน8หรือว่าเขต8เสียงปืนเนี่ยดังปั้งปั้งปั้งตามหลังจิตอาสากู้ภัยอย่างชัดเจนมากๆเอาลองไปดูครับ
ปล่อยมาแล้วแต่ว่าเหลือแบงค์ ไฟที่เขาตัดแล้วใช่ไหม ตรงนั้นน้ำขึ้นเหรอ ทำไมตรงนั้นน้ำขึ้นเหรอ ชวนซาเล่ไปซาเล่ไม่ไป
อันนั้นเขายิงปืนเหรอ
ไปถึงมันที่ แบบรัฐบาลผ่านที่สบานไปแต่ว่าเขาไม่ไปก็เลยจะเขาก็นอนน้องจะไม่อยู่ตลาดน้องก็เลยเดินไปบ้านเก
อันนี้คือกลางวันแสกๆเลยนะครับเหมือนยิงขู่ยังไงชอบกลหรือยังไงกันแน่คุณผู้ชมครับอีกคลิปหนึ่งจากคุณแรมโบ้พาลุยก็เป็นกู้ภัยที่ร่วมคณะในภารกิจนี้ด้วยนะครับบอกว่าโอ้โหยกเลิกภารกิจนี้ทันทีทีมของพวกผมไม่ปลอดภัยนั่นมันคือเสียงอะไรกันลองฟังดูครับ
เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เนี่ยอันนี้คือทำ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เนี่ยอันนี้คือทำไมอ่ะยิงทำไมอ่ะ เอ้า
1นะครับ เสียงปืนมาจากปาก ซอยปากว่าซอย1ซอย2นะครับ ไม่รู้หลังไหนนะครับยิงปืนขึ้นมานะครับตอนนี้ไม่ปลอดภัยกับทีมงานขอยกเลิกก่อนนะครับขอยกเลิกภารกิจครับ
โอเค
เขายิงที่ครับได้รู้ครับตรงไหน
อ๋อ
กู้ภัยสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ออกมายืนยันนะครับว่าตอน 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาต้องตัดสินใจยกเลิกภารกิจเนื่องจากมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งยิงปืนใส่เรือมากกว่า 20 นัดนะครับแม้ว่าจะยังมีผู้ป่วยกับเด็กที่ยังไม่มีนมกับยารักษาโรคและก็ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้รับอาหารเราพยายามช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดแต่ชาวบ้านยิงปืนใส่เรือที่ไปส่งอาหารทำให้ไม่ปลอดภัยจึงขอยกเลิกภารกิจทันทีครับ
ติดเตียง มีสัตว์เลี้ยงนะครับมีเด็กทารกนะครับแล้วก็มีเคสดำอีกเยอะครับที่ยังไม่ได้รับการจัดการนะครับช่วงเย็น ช่วง 17 นาฬิกาครับเราได้ยินเสียงปืน ประมาณ2 แม็กนะครับ จากจุดที่กู้ภัยทีมเราครับได้นำเรือเข้าไปแจกข้าวให้ผู้ประสบภัย เราก็ทำการบินโดรนแล้วก็เข้าไปประกาศประชาสัมพันธ์ให้เขาหยุดยิงนะครับและหลังจากนั้นนะครับประมาณ 20:30 น.ครับก็ได้ยิงอีก4นัดนะครับ ทำให้หัวหน้าทีมนะครับ สั่งการยกเลิกภารกิจเก็บของนะครับกลับที่ตั้งทันทีครับ
คุณผู้ชมครับนี่มัน 2-3 คืนรวมไปถึงกลางวันติดต่อกันแล้วนะครับใครยิงปืนมีมากกว่า1คนหรือไม่แล้วก็ยิงทำไมผู้สื่อข่าวไปติดตามพลตำรวจตรีธีรศักดิ์ชัยโยธาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับบอกว่าบางเคสเนี่ยเกิดจากเจ้าของบ้านครับที่ไม่พอใจ เรือเจ็ตสกีใช้ความเร็วสูงทำให้เกิดเป็นคลื่นกระแทกกับกระจกของตัวบ้านแต่บางเคสก็ไม่ทราบถึงสาเหตุว่าทำไมถึงมีพฤติกรรมโหดร้ายขนาดนั้นซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดีและก็ต้องการก่อกวนเพราะไม่พอใจเรือกู้ภัยที่วิ่งผ่านบ้านของตนเองเพื่อเข้าไปถึงจุดที่วิกฤตจึงใช้อาวุธปืนยิงขับไล่ซึ่งได้สั่งการให้ตำรวจสภ.หาดใหญ่นะครับเร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่ก่อเหตุแล้วนะครับนี่ก็ยังเป็นการ ตั้งสมมุติฐานแล้วก็คาดเดาว่าง่ายๆว่ายิงทำไมจนกว่าตำรวจสภ.หาดใหญ่จะเข้าไปเจอตัวนะครับแล้วก็นำมาดำเนินคดีแล้วก็สอบปากคำว่าสาเหตุที่ยิงปืนเนี่ยยิงไปด้วยเหตุผลอะไรนะครับจนคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับซึ่งก็เป็น ทีมองค์กรทำความดีนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความเลยนะครับคืออยากให้ทุกฝ่ายซึ่งตอนนี้มันโกลาหลกันหมด อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมว่าช่วงเวลาอ่อนไหวคนอดข้าวหลายวันหิวโหยหวาดกลัวบางคนก็อยู่กับศพในบ้านสติมันอาจจะไม่ 100% อาจจะมีพฤติกรรมไม่น่ารักส่วนกู้ภัยเองก็ช่วยกันจนหมดแรงท้อใจกับหน้างานโปรดด่าคนทำผิดอย่าเหมารวมเลยนะคะภัยพิบัติไม่เคยสวยงามมันมีแต่ความหดหู่นะครับคล้ายๆกับเป็นการโพสต์เพื่อดึงแล้วก็เรียกสติของทุกคนกลับคืนมานะครับ